เพื่อนๆสามารถที่จะได้รับคะแนนสูงสุดถึง แปดพันสี่สิบ คะแนน โดยที่ไม่ต้องแลกชุด Ultimate Gohan เลย ฮ่าฮ่าเพื่อนๆก็คงติดปัญหากับการที่จะต้องเลือก Ultimate Set Gohan ใช่ไหมล่ะฮะเพื่อที่จะทำภารกิจ แต่จริงๆแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆเป็นสายประหยัดและไม่อยากได้ชุด Ultimate Gohan จริงๆ แต่ก็อยากทำให้มันครบถ้วนนะครับ จริงๆแล้วเพื่อนๆไม่ต้องแลก Ultimate Gohan เลยนะ และไม่ต้องไปยืมคนอื่นก็ได้เหมือนกัน เพราะทาง Official นะครับ ได้ประกาศกับทางผมไปที่เรียบร้อยว่าเพื่อนๆสามารถที่จะได้รับคะแนนสูงสุดถึง แปดพันสี่สิบ คะแนน โดยที่ไม่ต้องแลกชุด Ultimate Gohan หรือทำภารกิจเกี่ยวกับ Ultimate Gohan เลย และถ้าเกิดเพื่อนสงสัยว่า แปดพันสี่สิบ คะแนนได้จนถึงเลเวลอะไรก็ได้จนถึงเลเวลสี่สิบ และอีก สี่สิบ คะแนนนะฮะ ก็คือมันได้ตันแน่ๆแหละ แต่เงื่อนไขก็คือการทำภารกิจทั้งหมดนี่นะครับ อันไหนที่ทำได้ทำไปให้หมดเลยให้ครบแม้กระทั่งตัว Metro Royal นะฮะ และจะต้องทำภารกิจที่จะต้องใส่ชุดช้างอีกด้วย ซึ่งชุดช้างนี้ได้มาตอนเลเวลหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วภารกิจนี้นั้นไม่ยากเลยสามารถทำได้แน่นอน แต่สำหรับใครที่มีชุด Ultimate Gohan หรือว่าแลกรับ Gohan เพราะว่าอยากได้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถได้คะแนนเพิ่มเติมได้ และคะแนนเพิ่มเติมนั้นก็จะสามารถเอามาสุ่มของในช็อปหรือซื้อของในช็อปได้เช่นเดียวกัน แต่ใครที่ไม่มีก็ไม่ต้องเสียใจนะ เพราะสุดท้ายแล้วเพื่อนๆเวลสี่สิบ แน่นอนและได้รับหนึ่งในชุดนี้แน่นอนนะครับโกฮังเวจิโตหรือเวจิต้าเพื่อนๆคงเซ็งมากๆเลยใช่ไหมฮะ ที่ชุดระดับ Honor อันนี้ไม่สามารถเก็บกระเป๋าได้ ก็คือถ้าเกิดว่าเราใส่กระเป๋าอันไหนปุ๊บ มันก็จะเด่นออกมาทันทีเลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบโอ้โห ใครๆหลายๆคนก็คือเซ็งอ่ะแบบโอ้โหชุดก็แพงทำไมถึงเก็บกระเป๋าไม่ได้ แต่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 เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ ทาง Official ได้ประกาศกับทางผมไปที่เรียบร้อยแล้วว่าเดี๋ยวในอนาคตเร็วๆนี้เขาจะอัปเดตให้ชุดนี้สามารถเก็บกระเป๋าได้ เป็นอะไรที่ก็เจ๋งและทำให้น่าสุ่มยิ่งขึ้นไปอีก เช่นเดียวกับชุดดำอันนี้ด้วย ทั้งคู่นะครับก็จะเก็บกระเป๋าและจะเห็นเป็นชุดอย่างนี้วิ่งเล่นไปมาเลย เห็นปืนนะ ไม่ใช่ว่าแอบปืนนะ ก็ยังเห็นปืนอยู่เหมือนเดิม แต่จะไม่เห็นกระเป๋า และนี่คือ สองสิ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะเป็นไฮไลท์และสำคัญมากๆเลยนะ ที่เขาได้อัปเดตมาทางผม บอกเลยว่าดีจริงๆ
และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ อีอี
ขอให้เจอปืนก่อน
คนเดียว
มีคนไม่กลัว กลัวไม่มีปืน
บางทีมีปืนก็กลัวคนนะ
โอ้โอ ล่อนตก
แล้วลงอะไรอะไรอะอะไรอะขึ้นกระเป๋าขอร้องชิบหายละ
ตกหรือเปล่าไม่ตก ไปไหนละ อุ้ยเต็มเลย
มาให้หมด อ่าเรียบร้อยได้ครบตี้ หวานเจี๊ยบ
ยิงบนวะ เฮ้ย
ใครเพิ่งรอดลงมาอีกอะ อีกใครอีก
เต็มเลย สองคิว
ได้อีกหนึ่ง
ฝั่งเนี้ยลงตรงนั้นละ
ใต้ใต้เท้าพี่เต็มเลย
ลงมาล่างละ
น็อกหนึ่ง เนี่ยมันกำลังมาหาพี่ เยอะมาก น็อกหนึ่ง
ไม่ลังมาลังมา
สวย พี่กระสุนหมดแล้ว
มา มามา
อุ้ย เอาว่ะ รอดเฉยกระสุนหมดปีกหักให้ได้ก่อนไม่งั้นเราทำอะไรไม่ได้ น็อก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 หางน็อก
ลงไปละ
ไปไหนไอ้หนุ่ม
มันบัก
หนู หนูได้เกิดใหม่ใช่ปะ
โอเค ลงที่ตัวนะ
เฮ้ยมาโดดมาหาพี่ วาย ว้าว
ลงตาย เตียงเอาปืนเร็ว
น็อกแล้ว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 
อย่าห้ามครับ
ยิงอย่าห้าวครับหนึ่ง เรียบร้อยน็อกหนึ่ง
ตรงไหนตรงไหนคิว
อ๋อพี่ซ้ำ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  มันกำลังมันกำลังวิ่งมาหาหนูนะ น็อกหนึ่ง